สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ อืม
มินมานี่ดูมา
มาถึงที่แล้ว
มินมานี่ก่อนนะ
อามินน้อยก็จะยกช่วยนะคะ
ได้ได้ได้มา เอาลูกอุ้มเนี่ยโอ้ย ไปพี่เรือมาพี่เรือบัตร
บ่หอดมื่นวะติ
ไปไหนมาไหนเล่าให้ลุงฟังสิ มามาเด้อมึงมาทางหลังเด้อมามาตัวเหนือนะ
ไปลุงพันธุ์เอาโจขึ้น
อืมเออ
ยืนอยู่ลูกมายืนอยู่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเนี่ยเอามินขึ้นไปยืนอยู่บนเทิงก่อนไปอืม
ลุงพันธุ์บ่คือไปจับเพิ่งเหรอ
มานี่ ไม่ไปจับลุงพันธุ์เอาผ้าเดียวมา
เอาวี่อันนี้อ่าประดับก็
แต่งานฝนนี่มันก็แปะก็ได้แล้ว
ลงเด้อลงเด้อ
อืม
ไม่เป็นนิ่งๆอยู่
ไม่เอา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 ค่ะ
จ้า ครับ
ปุ๋ยจ้า มาเอาปุ๋ยจ้า
เจ้าตินบ่
ไม่ได้ขโมยจ้า
หามามาหามันวีมันไปเลย
เจ้าทินบ่มาอ่ะหนึ่ง
สองสามหนึ
สอง หนึ่งสองเป็นคนน้อยสนห้อโอ้ยบ่เป็นไปมาวิว
่งสอง อืม
มินหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ขึ้นไปทางบนมินน่ะ
ย่างมันไปลูกย่างมันไปกูไปง่อยทั้งเทิง
ขึ้นไปทางกระสอบบนไปเร็ว
ลูกพ่อนะมันไปเฮือนไปกูอามินน้อยไปง่อยกู
มันสิโยนใส่ขาหักเด้ขาหน่อยๆนึงนั่นหนึ่งสอง
เออ
ขาแห้งน้อยน่ะ
อ่ะ
นั่งอยู่นี่เด้อ เออ นั่งอยู่นั่งซื่อๆเด้อ
หนึ่ง
นิ่งๆนะลูกนะนิ่งๆนะ
สอง
เออ นั่งอยู่นิ่งๆเด้อ
โอ้ มันร้อนที่ไหนอะ
เออมันไม่ร้อนหรอก
พันมันลีลาอยู่หันบ่
อ่านั่งอยู่นั่นแหละ
อยู่หันละ
ร้อนอยู่ไหนล่ะ
กุมารทอง
อ่า
บอกมาเลยพูดต่อไปจะเรียกอะไรกุมารทองสามตัวเน้นๆเร็ว
อาจารย์อันกุมารทองนี่บอกเลขมาถูกแล้วระวัง
ไม่ได้กินขนมมัน
บ่บ่ได้มานำพร้อม
ไม่ได้ ไม่ได้กินน้ำแดงแล้ว
บ่แล้วก็บ่ได้มานำอีกหนึ่ง
เออเอามามาอ้าวอ่า
ได้แต่นะเป็นตาอ่อนเปรี้ยเพลียงแค่นี้
หมดแรงหมดแรงขนาดโกโก้ก่อนมานะนี่ กินแล้วกินอีกดิอืม
ธรรมดาซุมเฮามาอยู่ในวัยแล้วอ่อน
กินโกโก้ก่อนมาแล้วนะนี่
ไว้ละอ่อนแล้ว อ้าว
อุตส่าห์อุตส่าห์เติมพลัง
อย่านั่งลงลูกลุกยืนลุกยืน
เอานี่จะจับซอยขอยแล้วแม่
เดี๋ยวเอาน้องลงก่อน
มามามาลูกมามามีน้อยนะลงมาลูก
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเฝ้าจับเอ้ยเจ็บ
เรียบร้อย เอาขึ้นแล้วก็ไปเอาลงนะคะ
มามา
เอายากแต่น้ำกุมารน้อยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ฮะ เอาทิมไว้นี่ซะเป็นหยังล่ะฮะเอาไว้อยู่พีโรด
ไปไปขึ้นรถลูกไปขึ้นไปขึ้น
คนน้อยๆนั่น
สามสิบกระสอบ
สามสิบกระสอบไปเทศอะไรหน่อยๆแน่นอนเนาะเนาะพอดีเลย
อันนี้ต้องขอขอบคุณใครนะลุงพันธุ์
คุณพี่อมพรหอยฤทธิ์
อ๋อขอบคุณคุณอัมพรหอยฤทธิ์
พอพอ
ครับ
หอยหอยฤทธิ์นะคะ
เออเพิ่นอยู่ประเทศอังกฤษ
อยู่อังกฤษนะคะที่
แต่ว่าเพิ่นกับบ้านเพิ่น
โอ้
สนับสนุน
ก็อยู่ในนี่ละอำเภอบ้านม่วงนี่ละเพิ่นก็เอามาตลอดนะตั้งแต่มาแรกๆหกเจ็ดรอบแล้วก็จะตลอดเลยนะ
อ๋อ บอ หกเจ็ดรอบแล้วเนาะลุงพันธุ์
อืม
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณอัมพร
มาเอาอยู่นี่นั่นบ่
สามสิบกระสอบเช้าห้ากระสอบ
เซริสเอเอริสนะคะ ที่
ใส่ต้นไม้ดอกไม้เนาะ
อยู่อังกฤษนะคะสนับสนุนตลอด
โอ้
พอดีดอกกุหลาบกำลังออกดอกกลีบใหญ่
ครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ ทางพี่อมพรหอยฤทธิ์นะครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปครับสาธุสาธุครับ
จ้าสาธุด้วยนะคะ
อืมบ้านเขาเจ้าละอยู่น้ำโคกน้ำป่าเนาะเย็นสบายพู้นน่ะ
ขอบคุณคุณอภร
บ่ได้มีบ้านคนเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่น
พรหอย
ครับพี่อมพรหอยฤทธิ์
ก็อยู่กันแบบห่างๆเนาะแต่ว่าก็มีไฟนะคะ FC
มีมีมาเร็วๆมาเร็ว
กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับ
มาขึ้นรถเร็วเร็ว
มีไฟ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเราก็มาด่วนไปด่วนนะคะ
มิน ขึ้นไป
นะคะ
ดูเจ้าถิ่น
แล้วก็ กลับนะคะเอาลงนะคะ
เจ้าถิ่นเฝ้าเฝ้างัวเฝ้าที่
นาจำปาดงของเรา
อืม
เนาะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ดาด้า
เฮ้ยตัวเบ้อเร่อ
สวัสดี
เดี๋ยว
เลย
ค่ะ
ให้ดาด้าขึ้นก่อน
ไปไปกินให้หมดก่อน ไม่ใช่กินทิ้งกินขว้างแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวดาด้าคอยเปิดประตูให้เจ้าก่อนให้เจ้าขึ้นก่อน
มันหมดความหวานแล้ว
เออเปิดประตู
มันหมดความหวานแล้ว อือหือ
เดี๋ยวอุ้มดาด้าขึ้นก่อนนะ
เอาแล้วแต่สิเฮ็ดโลดอยู่กันสองคนหนึ่งดอก
หมดแล้วหนูอยากกินอีก
อ่ะ
หืม
ความหวานแล้วหนูอยากกินอ่ะ
พอก่อน พอก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปกินที่นาเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ไม่เอาค่ะ ถ้าดื้อไม่ให้มาด้วย เดี๋ยวบอกป้าอ้อยมาเลย ถือไปกินที่นาหนูต้องกินขนมอันนี้ให้หมด ไปโทรมา
อืมโทรศัพท์ยาบ่ กินนมอะไรแอดตาเป็นอะไรน่ะ
เออ
แม่เป็น
เออ
ฮะให้กลับ
อยากกลับ
อาลุงพันธุ์ไม่ให้กลับเห็นไหม
บอกพ่อบอกแม่ให้แม่ซื้ออะไรมาให้หนูจะกินอะไร
หนูอยากกินแบบนี้อ่ะ
ขี่ตัว
อยากกินสอง
กินไปเรื่อยๆเลยนี่ขนมนี่เออเออ
อ้าว
บ่แม่น
ไปโลด
เออเออจะเอาหยังอยู่บ่เอาอยู่บ่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าสิกินตัวต้มนั้น
ฮะ
แม่หนูอยาก
อืมไม่กิน
น่ะ
ไม่กิน
แม่หนูอยากกินก๋วยเตี๋ย
กินแต่ตัวต้มเอานะก็แซ่บอยู่
วอ่ะ
หรืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช
อืม
กินกับ่ยาชีนะเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้
โอเค
อืม
เอ้ยลูกฝรั่ง โอเคภาษา
โอเค อืม
โอเคแม่
ขี่ตัวนั่นบ่พ่อค่ำดอกอิ่มแล้ว
หนาวนะ
อืมสบายดีครับ
เอ้ยปูจัก
หืม
ล้อเล่น
มิน เมื่อเช้าพระนุถามหา
อืม
อืม
ถามหามิ้นมินไม่ไป
มินไปไหน มินไปไหนไม่เห็นไปใส่บาตรเลย
แม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปด้วยกันไหม
โอ้ยอืมแกะเร็วๆหนูอยากแกะกินเนี่ย
พูน <laughs> จะมันขนมมีหยัง
อืม
พอบ่แพ่แว่มีเบิด
แบบเป็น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 
มินเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเพิ่นนะคะ โอ้ ตอนนั้นพากันมากอกเอาเนาะ
เออมาโกกเอามองนั้นนะปีนั้นนะเอามาโกกป้าเต็นพามาเอานะ
เออ อืม มากับพระนุเนาะ
เออพระหนูมันเป็นไทยพายเฮอนะเฮาพอดีมา
อืม
มาแล้วก็ แล้วก็ครั้งแรกแหละที่ค่อยมากับเขานะ
ไกลอยู่เด้ล่ะเนาะป้าไทยบ้านเนาะอ่า
ไป เออมาแล้วก็พาเดี๋ยวแอนแฟมิลี่
ป้าไทยบ้าน เออ
พาเดี๋ยว
มากันหลายคนอยู่ช่วงนั้นนะเราก็ได้ดูคลิปอยู่
มากันหลายคนแล้วก็ลุงฟื้น วันนี้มาเธอสองมาเธอสองกะ
พากันมาให้ เจ้านะ
เออมาสองสามเธอนี่แหละวะเนอนลุงพันธุ์เนาะเฮามานะ
บอก คอยก็ฮักกันมาเทื่อแรกนี่ฮะ
มีน้ำกินสิบ่มีน้ำน้ำกินนี่
มี
หาเพนเลยเพิ่น
เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะคะฟาร์มวัวนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็จะเดิน
เออกินลูกครับ
เป็นครั้งที่สะเป็นครั้งที่สามแล้วนะ
ทางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งได้บ่หึโอ้ย อันนี้บ่โอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวนุด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ใบยางพาซิ่งต่อ
ครับผมมาเนี่ยเอามุ่งหน้าขึ้นเหนือแล้ว
ขึ้นเหนือ <laughs> ขึ้นเหนืออย่างเดียว
กิน.